เมื่อวานก็เล่นด้วยกันอยู่นะเบอร์สามเนี่ย
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้มาดูเกม
ใช่เหรอ
PUBG Mobile นะฮะ
ใช่ดิผมจำได้
หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ
ผมวิ่งตามคุณอยู่ผมวิ่งไม่ทันคุณอ่ะ
สองสามเดือน ก็วันนี้เป็นวันแรกที่มาเล่น PUBG Mobile นะฮะ
เก็บหมดเลยหกตัวคนเดียวอ่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่และไม่ใช่ผมละ
ใช่จำได้เลย
รู้สึกคนในตี้จะคิดถึงกันนะฮะ
ยิ่งตาละตัวยังยังไม่ถึงสองตัวเลย หกตัว
มาดูกันว่าเราจะเราจะเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ที่ตัวอย่าไปเชื่อมัน
ไม่ใช่กากเหมือนเดิม
ผมเพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อเช้าเอง
โอ้โหใครไม่ได้โคตรไว โอ้โหพี่มาหนึ่งเลยโถ
ไวกว่า
ผมเพิ่งเล่นเนี่ยตาแรกเกมแรกเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาจริงๆผมเพิ่งกลับมาเล่น
หลอก
I got supplies.
ไอ้คุณสีนะ
I got supplies. I got supplies.
เรื่อยๆผมไม่เรื่อยเก็บแรง
มันจะเป็นยังไงนะ <laughs> เราไม่เล่นนานแล้วเราจะเออแค่ไหนกันเชียวอ่ะแค่นี้ก็เออละ
แรงหน่อย
Marked a location. Marked a location.
อืม
Marked a location. Marked a location.
พี่พี่ไปหนึ่งนี่เล่นทั้งวันเลยไง
สาวเพิ่งเพิ่งเลิกออกกะมาเดี๋ยวสักพักก็จะนอนแล้ว
โอ้โหรีรีไปไหนฮะเล่นเล่นด้วยกันยังนี่
กินไข่ก่อนนอนไง เล่นเล่นอยู่แล้วล่ะ
ผมไม่เล่นกับมึงหรอกผมเล่นกับมึงเพราะว่ามึงเล่นโปรอะ
<laughs> จริงเหรอใช้โปรเหรอเพื่อน
แล้วก็วันอ่ะโอ้โหสัตว์กูโปกูโดนแบนไปนานแหละจันกูคงไม่เล่นมาสี่ซีซั่นหรอก
โอ้ยเหี้ยมึงแพ้ไป รอบแล้วดิเขาหาว่ามึงเล่นโปรไอ้เวน
อืม
ใครวะ
มึงจำไม่ได้ไงมึงจำไม่ได้คนที่มีมีคนกดรายงานมึงอะ เนี่ยมันถามว่ามึงเล่นโปร
มึงนั่นแหละสัตว์มึง
ไปนี่กูจะกดรายงานมึงเพื่อ
ไอ้ไอ้ที่นี้ก็เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนกันดูไม่กดรายงานผมโคตรเหี้ย
โอ้ผมไม่เคยผมไม่เคย
<laughs>
ไม่ใช่มันมันไม่กดรายงานเยอะมันโดนตรวจสอบอะพี่มันบอกว่า
เอางั้นเลยเหรอ
client client ผิดปกติผมก็งงคืออะไรว่า client
อันนี้ไม่ได้จัดฉากนะฮะก็คือได้มาสุ่มเจอตี้พอดีนะฮะ
client ไคแอลอะไรแม่ง มันจะอ่อนยิบหาย
โอ้ โอ้ แล้วถ้ามึงจะคิดอ่ะ อีบันไล
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นฮะอย่าด่ากันฮะใจเย็น
รู้รู้ว่ามึงเล่น
ใจเย็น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 
ใจเย็น
อะไรไม่ใช่มาทะเลาะกูแหละไอ้ที่นี่ทุกวันเลยชอบทะเลาะผมไอ้ที่เนี่ยบ้า
มึงไง
เอาก็แสดงว่าคุณก็บ้าเหมือนกันไหนๆคุณทะเลาะกับคนบ้าเนี่ย
เอา เฮ้ยเพื่อนกูตุก
ไอ้ยะ
มาละวัน
เออถ้าคนไม่บ้าเหมือนกันถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องกันเนี่ย
เออเป็นไงอะเจอย้อนอ่ะเออ เออใช่ใช่ใช่มีเหตุผลมีเหตุผล
เออเฮ้ย เพื่อนพูดมีเหตุผลวะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้เนี่ยเอาจริงนะพี่ผมมันร้องผมปอนแม่ผม
พูดมีเหตุผลนะแต่ฟังไม่ขึ้น
อืม
ผมยิงกลางผมยิงไปที่แปดตัวรอบนั้นอ่ะมันบอกผมโป
อ๋ออาจจะ
เพื่อนลองคิดดูผมเล่น
ไม่ ไม่ไม่ลองบอกไม่ลองคิดว่าเพื่อจะยิงบอทบ้างเหรอสิบแปดตัว
เออเออใช่แต่ข้างหน้ามีสามตัว
เออต้องลองคิดบ้าง
แต่ข้างหน้าเรามีสามตัวกำลังวิ่ง
ฆ่าเลยฮะ จัดเลยฮะ
เพื่อลองคิด ผมเล่นกับมันสองทุกวันน่ะ แล้วผมจะกดรายงานมันเพื่อ
เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูรู้มึงไอ้เหี้ยดูผมโคตรเคืองมันเลยผมลบเพื่อน
อาจจะความแค้นส่วนตัวก็ได้ใครจะไปรู้
ผมลบเพื่อนมันเลยอ่ะผมโคตรเคืองมันอ่ะ
อุ้ยยาว
มันหักเหลี่ยมผมว่าโหดูดิ
ถึงขั้นนั้นเลย
เพื่อนกันมันไม่ทำกันหรอกดูดิ
อันนี้ผมเข้าผมเข้าตีอื่นแล้วผมก็ออกมารัวๆเลยเนี่ยเพราะว่า เจอแต่พวกต่างประเทศไม่ค่อยอยากเล่นกับต่างประเทศเท่าไหร่
Enemies ahead!
เฮ้ย
ไม่คิดดีผมเล่นกับพวกต่างประเทศนะ
มาช่วยกันวิ่งมาที่นี่วิ่งวิ่งมาหินนี้แหละแป๊บเดียวอ่ะ
Enemies ahead!
ที่ตรง
ไม่หรอกมันพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นแม่งเสือกโง่อีก
Enemies ahead!
ร่วง
สวยครับ
หลังเห็นร่วง
เพิ่งเล่นผมไม่เชื่อเพิ่งเล่น
ไม่ผมไม่ได้เล่น PUBG Mobile ผมเล่นแต่ Steam ผมชาร์จนะ ซ้ายยิง ซ้ายน็อกหนึ่ง
โอ้โห โหดเกินพี่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ชาร์จนะครับ
Enemies ahead!
มันวิ่งเข้าบ้านไปละ มันวิ่งเข้าบ้านไปละ
โอ้แต่คนโหดแต่
ระยะไกลวิ่งอีกตัวหนึ่ง
ออกบ้านไป
Marked a location. Marked a location.
ขอให้ไม่ให้ขอให้ขอให้ไปเอายาที่โรงพยาบาลสัตว์ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปหลังศาลอะไรที่หาย ที่เดิมหลังศาล
มึงบ่นอะไรของมึงวะ
ไอเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
หลังศาลหลังศาลที่เดิมที่เดิมฮัลโหลฮัลโหลที่เดิมว่าหลังศาล
อย่าบ่นเป็นหมีกินผึ้งเลย
มีใครไปแอดเอาดอกผมไหม
แล้วนะมาเฟีย
หลังมีมี
ในเมืองในเมืองมีในเมืองมีในเมืองมียิงนะครับ
ปะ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  รีบไปยิงฮะ จะได้จบเกมจะได้กินไก่
เออกินไก่นะ
ผมมันแหง่มันพี่ม้าผมพี่ได้กินเยอะอะ
จัดไป มันช่างหอมเหลือเกินไก่ลูกนี้
กินกันมาเช้าเลย
โมก็ต้องโม้ไว้หน่อยแหละ
ชอบนะ
กินกันเลย
ถ้าถ้ามีสานี่ผมโม้ใหญ่เลยผมโม้เลยแกล้งแบบแกล้งเนียนคุยกับเพื่อนเลยแบบโหดแบบเราโหดแกล้งแบบโหดคุยแบบเราโหด โหดคุยเนียน
<laughs>
สภาพสภาพออกเกมนี้นั่นแหละโอ้โหชี้ตายคนแรกเลยโอ้โหยังอายอะ
อืม
คนเนี่ย เงินเข้าแล้วเงินเข้าแล้ว
Marked a location.
เมื่อยจัน
Marked a location.
เยี่ยมมาปัญญาอ่อนเยี่ยมมือที่ กูไม่อยากคุยกับคนใส่ร้ายกู
โอ้ผมตั้งผมตั้งปุ่มปิดตั้งตั้งปุ่มอัดคลิปผิดว่ะ
มันบ้า
ตั้งปุ่มอัดคลิปเป็นเลขหนึ่งเป็นตัวมาร์ค
ผมไม่อยากคุย
มันบ้าไหมเนมดำ
แย่ อาชีพหายลืมปิดใหม่ <laughs> ผมตั้งปุ่มผิดว่ะ <laughs> ตั้งปุ่มเบนไออัดคลิปเป็น
ผมไม่อยากคุยกับคนผมไม่
อะไร
ปุ่มมาร์ค
ผมไม่ดีชั่ว
ไม่อยากคุยกับคนโหดจะพูดมาสิเนี่ย
โอ้ ผมไม่อยากคุยกับมึง
เฮ้ย
ฮัลโหลครับเหลือสี่คนเองไปะปะปะรีบยิงรีบยิง อืม ทั้งแมปนี่มีแต่บอทเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เอาเวลาเอาคะแนนดีกว่าเวลายิ่งนานแม่งยิงคะแนนแม่งยิ่งบวกเยอะ
นู่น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 วิ่งอยู่วิ่ง
ดูที่นะ
ผม
อยู่วิ่งอยู่
เอ้ยถ้าเราถ้าเรารีบเล่นจบรีบรีบเล่นในเนี้ยมันก็ได้คะแนนเยอะเหมือนกัน
จำมืออ่ะมึงเอาโทรศัพท์มองมึงมองเห็นไหมมึงมองไม่เห็นหรอก มันบั๊ก
เห็น เห็น
ไม่เห็นหรอกมันไกลจัดมึงมองไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยในคอมมันบั๊กด้วยภาพมันไม่เห็นภาพอ่ะมันไม่เห็นบ้านอ่ะ
กูเห็นว่ามึง
มันไม่เห็นคน
กูเห็นว่ามึงเล่นโปรเว้ย
เจ๋อะ
ไอ้ยะ
ไอ้ที่เดี๋ยวกู stream แม่ง
เจ๋อะ
กูบอกมึงโหลด Discord มาแต่จะ stream ไม่ดูไม่ใช่ผม stream ในนี่ไม่เป็นไงในเฟซเนี่ยผม stream แต่ผม stream ใน Discord เป็น
ไม่เอากูไม่อยากดูมึงเล่นอ่ะ
มึงอ่อน
ไอ้ดอกมีอะไรบ้างเอ่ย
ตอนแรก
ไปครับอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละรีบรีบยิง จะได้จบเกม ไปไหนแล้วล่ะ เห็นยังวิ่ง
นี่นี่
อ๋อ หมดแล้วเหรอ
น่าจะมาตัวเดียวมั้ง
นิ่มจังเลยนิ่มจังเลยมันพูดหนูนิ่มจังเลย
โอ้โหศพเกลื่อนเลยตรงนี้
อันนี้มายิงคนหรือไปยิงบอทเนี่ยมีแต่บอทเลยเหรอ
นิ่มดิก็มึงเล่นโปรอ่ะเฮ้ย
ไอ้เจ๊อะ <laughs> เล่นโปก็มา
มันร้องมันร้องโปร้องมันร้องแบบมันมันเล่นอ่อนเองไง
เกิดการเกิดการประท้วงโปร
มันไม่มันมันเล่นอ่อนเองนะมันคนเล่นเก่งมันหาว่าโปรก่อนไอ้ที่มาเนี่ย
เอ้ยเล่นในคอมก็เหมือนเหมือนเล่นเหมือนเหมือนโปรนั่นแหละครับเพราะว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะ
Watch out! Watch out!
เออใช่
มึงมีดู หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
Watch out!
ตัดเลยฮะ เย
ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
้ ดอมดม มาดูกันมาดูกัน นี่คุณหมอ
คิวอะอย่าไปเชื่อมันนะไอ้คิวอะ มันยิงคนเดียว
คุณหมอคุณหมอแพทย์สนามอ่ะ
บอกแล้วหมอเก็บเรียบ
เจ็ดหรือ
หมอเก็บเรียบแล้วไม่ใช่
<laughs>
อีกสองคะแนนขึ้นเอ็นแล้วโอ้โหดีใจอ่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมที่มาเล่นด้วยกันฮะ ไว้เจอกันฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ไว้เจอกัน
ครับ